อีกสักหนึ่งตัว
ไม่ชอบไฟฟ้าไม่ชอบสลักดึงพอสลักดึงก็กลัวว่าสลิงมันจะขาดอ่า
อ่า แต่ แต่พี่ก็ยังอยากให้มันเอนนอนได้
เอนนอนได้นี่นี่ฮะดูเหมือนไม่มีที่ปรับ
อ่า มันเหมือนปรับไม่ได้
เหมือนทำอะไรไม่ได้เลยแต่นี่ฮะ
นี่
ด้วยแรงสไลด์
ปรับกันไปได้ถึงสอง
อ่า
step นะฮะ
นี่ครับ step แรกนะอ่า step แรกประมาณนี้
อ่า step แรก สมมติคุณนั่งมันจะยกขาขึ้นมาเอนขาไปเล็กน้อย
อ่าเอาขาขึ้น อ่า อยากนอนฮะ
อยากจะนอนเต็มๆ
ที่จริงอ่ะพี่ๆหลายท่านมาลองรู้สึกเฮ้ยน้องมันปรับยากที่จริงมันไม่ยาก
มันต้องรู้หลักนิดนึง
เราใช้น้ำหนักช่วงนี้อ่าตั้งแต่เหนือเอวขึ้นมา
อ่า ทิ้งตัวลงไป
ทิ้งตัวลงไป
แล้วก็ไม่ต้องเก่งแล้วถูกไหมเออ
ไม่ต้องกลัวหงายพี่ยังไงมันก็ไม่หงาย
ตัวนี้คือนั่งพิงสบายจุดอ่า
อ่า อ่าตัวนี้พอเวลาแค่ผู้ใหญ่เอนตัวขึ้นมาปุ๊บนี่มันตามขึ้นมาเอง
อ่ามันคือตามน้ำหนักตัวเลย
พอเวลาที่เราจะลุกอ่ะไม่ต้องใช้น้ำหนักกดเลย
ยกหลังนิดเดียว
นี่เราลุกอย่างนี้เลย
เหมือนอ่ามันเหมือนแบบลุกท่าลุกธรรมชาติของพี่เลยอ่า
นี่ ลุกธรรมชาติเลยอ่าไม่ต้องใช้น้ำหนักเยอะ
ตัวขาเนี่ยกระดกนิดเดียวไปแล้ว
ครับผม
ไม่ได้ใช้แรงเยอะเหมือนตัวแมนนวลทั่วไปสนนราคาค่อนข้างจะประหยัดมากๆด้วย
อ่า นี่ ก็ถือว่าสเปคดีแล้วก็
ใครตามหาโซฟาปรับแต่ว่าไม่ไฟฟ้า
ราคาเบาด้วย
ราคาประหยัดมากๆ ห้าพันเก้าร้อยบาทจากปกติเก้าพันเก้าร้อย
ห้าพันเก้าร้อยบาทอ่า